สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ มาพบพ้อกับบ่าวโทนครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิมาเว้า เรื่องกระแสนะครับ ช่วงนี้กระแสฟุตบอล นักเรียน ฟุตบอลนักเรียนแชมป์กีฬา7สีนะครับ กระแสที่มาแรงตอนนี้ก็คือทีมหมอนทองวิทยาเนาะพี่น้องเนาะจาก อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นหยังคือเป็นกระแสได้ขนาดนี้พี่น้องว่า เนื่องจากว่าโรงเรียนหมอนทองเนี่ยนะครับ เป็นโรงเรียนน้อยๆนะครับ บ่มีชื่อเสียง เป็นการเข้าแข่งขันครั้งแรกนะครับ และก็คือ ลงเล่นตั้งแต่รอบแรกอ่ะ จะเป็นทีมรองบอลเลยนะครับ เจอทีมใดเขาก็ว่าหมอนทองเนี่ยเป็นรอง แต่ว่าตั้งแต่นัดแรก ก็สร้าง ปาฏิหาริย์ได้ในหลายๆรอบนะครับ ก็คือว่าตามหลังก่อน มายิงแซงชนะ หรือว่ามาตีเสมอได้มาชนะจุดโทษแบบนี้เนี่ย ให้เราเห็นหลายๆนัดนะครับ เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่ บ่ได้จัดอยู่ในทีมว่าง การแข่งขันก็เลยได้เริ่มตั้งแต่รอบ แรกเลยนะครับ รอบคัดเลือกรอบแรกเลยตั้งแต่ รอบ500รอบ1,000ทีมพุ่นละ คัดมาเรื่อยๆนะครับ จนมา เข้ารอบ ลึกๆกะมาพบกับทีมว่างนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าทีมหมอนทองวิทยาเนี่ย เป็นทีมที่มาไกลเกินไปแล้วนะครับ พอมาเจอทีมว่างก็น่าจะหยุดอยู่แค่นี้ แต่ว่าก็ผ่านมาได้รอบ32ทีม รอบ16ทีม รอบ8ทีม พอเล่น มารอบลึกๆนะครับ หลายๆคนก็เห็นทีมหมอนทองเล่นด้วยความใจสู้ของนักเรียนนักกีฬานะครับ ถึงแม้ว่าประสบการณ์สิน้อย รูปร่างสิบางกว่านะครับ แต่ว่าการที่แล่นบ่หยุด ทักษะของแต่ละคนนะครับ แล้วก็การวางแผนที่ขาดบ่ได้เลยก็คือการวางแผนนะครับของ อาจารย์ผู้ฝึกสอนนะครับ คืออาจารย์สกลเนาะ เป็น อาจารย์ที่ นำพาโรงเรียน นักเรียนนะครับ คว้าแชมป์บอล7สีมาหลายหลายสมัยนะครับ ใน หลายๆโรงเรียนที่ผ่านมานะครับ จนมาปลุกปั้น นักเรียนของโรงเรียนหมอนทองวิทยานะครับ พอเล่นในแต่ละนัดแล้วนะครับ ก็เห็น คนที่เห็นการเล่นของ ทีมนี้ก็รู้สึกว่าเบิ่งแล้วม่วน แล่นบ่หยุด เบิ่งแล้วมันติดตานะครับ บางทีม่วนกว่าทีม ไอ้ พรีเมียร์ลีกอีกอะเล่นแบบดุเดือดนะครับบุกไปโตไปโตมายิงกันไปยิงกันมา มันเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าเฮาอยากเบิ่งอีกอะ เบิ่งนัดที่แล้ว อยากไปหาเบิ่งคลิปอยากไปหาเบิ่งไอ้คลิปสั้นจากช่องต่างๆจังซี่หรือว่า เบิ่งแล้วอยากสิเบิ่งนัดต่อไปว่าหลังจากผ่านนัดนี้ไปเจอนัดหน้าเจอทีมอื่นสิเป็นจั่งใด จนมาถึงนัดล่าสุดนะครับรอบรองชนะเลิศกะ ไปเจอทีมว่างอีกหนึ่งทีมนะครับคือ อัสสัมชัญ ศรีราชาเนาะพี่น้องเนาะกะเป็นเกมที่ดุเดือดนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ดุเดือด ผัดกันนำผัดกันตามจนล่าสุดท้ายนะครับหมอนทองก็คือความเขี้ยว ความคมและก็ ความขยันนะครับ ผ่านมาได้6-3เนาะพี่น้องเนาะนี่คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์นะครับว่า ในเมื่อผ่านมาจนถึงขนาดนี้แล้ว ถอยบ่ได้ครับพี่น้อง คน เฮานะครับประเทศเฮาเนี่ย ชอบบอลรองหรือว่าชอบมวยรองนะครับถ้าเกิดว่าการแข่งขัน เป็นรองสิเชียร์บอลรองเชียร์มวยรองแล้วมันม่วนนะครับถ้าเกิดว่าพลิกกับชนะได้นี่คือมันสะใจนะครับเหตุให้ตอนนี้ FC ของหมอนทองวิทยาคือมีทั่วประเทศนะครับพี่น้องไม่ได้มีเฉพาะจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ คือทั่วประเทศ ทุกคนที่ได้ติดตามหรือว่าเห็นข่าวเห็นคลิปเนี่ย จะต้องเชียร์หมอนทองวิทยานะครับ บ่แม่นว่า คู่แข่งเนี่ยที่ชิงกันวันนี้นะครับบ่แม่นว่าสิบ่เก่งนะครับ ก็เป็นโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับที่เขามาถึงรอบชิงได้แบบ เหนือความคาดหมายนะครับเพราะว่าผ่านมา หลายๆนัดคือกันแต่ว่าก็มีประสบการณ์นะครับสำหรับอบจ.ชัยนาทนะครับเป็นโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งที่มีประสบการณ์ด้าน ฟุตบอลนักเรียนนี่ พอสมควรนะครับ ผ่านมาหลายๆรายการหลายๆถ้วยนะครับจนมาถึงรอบชิงชนะเลิศก็มีกองเชียร์เป็นของ ตัวเองนะครับ แต่กองเชียร์ที่เพิ่งมาดูบอล7สีนะครับกะส่วนใหญ่ก็คือ 90% เนี่ย จะเชียร์หมอนทองนะครับเป็นทีมในดวงใจไปแล้วนะครับตอนนี้กับรถ ที่ พานักเรียนไปแข่งเป็นรถโรงเรียนนะครับรถโรงเรียนรถคอก รถกลง รถแบบ บ่แม่นรถแอร์นะบ่แม่นรถตู้บ่แม่นรถบัสนะครับแต่ว่าเป็นรถโรงเรียนเก่าๆคันหนึ่งนะครับ ซึ่งทางโซเชียลก็ได้ให้ ชื่อว่ารถขนฝันนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องทาง ช่อง 7 นะครับ แชมป์กีฬา7สี 16:15 น.นะครับจะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 7นะครับหรือว่าทาง Facebook เพจ Facebook ของช่องนะครับ ก็สิได้มีการถ่ายทอดสด อยู่ที่จัดแข่งกันอยู่ที่สนาม สุพัชราไสยนะครับ นัดนี้บอกเลยครับว่า เป็นนัดประวัติศาสตร์เลยนะครับพี่น้อง การชิงฟุตบอล7สีที่มีคนติดตาม เยอะ เยอะมากนะครับถ้าสิเว้าอีกนัดหนึ่งที่คนติดตามหลายก็คือนัดที่โรงเรียนกันทลม เข้าชิงนะครับเมื่อ2ปีที่แล้ว โรงเรียนกันทลมได้เข้าชิงแล้วก็ได้แชมป์นั่นคือการติดตามเยอะเพราะว่า เป็นทีมม้ามืดจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้เข้าชิงนี่ก็ทีมม้ามืดนะครับจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับที่ได้มา ฮอดรอบชิงชนะเลิศนะครับก็มาลุ้นกันครับ และเป็นอีกนัดหนึ่งนะครับสิมีผู้ชมทั้งในสนาม แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียนะครับคาดว่าน่าจะทะลุหลักล้านนะครับล้านคนน่ะ เพราะว่ารอบรองเนี่ยก็คือหลักล้านแล้วนะครับรอบรองนี่คือเบิง ทุกช่องทางที่มีการถ่ายทอดนะครับ คนติดตามเบิงเนี่ยคือทะลุหลักล้านนะครับมื้อนี้ก็น่าจะทะลุไปอีกหลายเติบนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ อัดฉีดเนี่ยจากบ่ว่าจะเป็น อินฟู ดังต่างๆนะครับที่อัดฉีดบอลนัดนี้เนี่ย รวมๆแล้วนี่ โอ้7หลักนะครับพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้เนาะบ่ว่าทีมใดสิ เข้าเส้นชัยคว้าแชมป์มาครองก็คือ ต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีครับ กว่าจะมาถึง นัดนี้ได้ต้องผ่านมาแบบ สมศักดิ์ศรีทั้งสองทีมนะครับ มีอย่างหนึ่งนะครับที่ทางหมอนทองวิทยาเหนือ กว่าชัยนาทนะครับก็คือกองเชียร์นะครับจากทั่วประเทศ ค่อนข้างจะ เยอะกว่าจังหวัดชัยนาทนะครับแต่จังหวัดชัยนาทก็คือเหนือกว่าทั้งขุมกำลังกายนะครับและก็ประสบการณ์ ในการเล่นบอล กีฬานักเรียน มาหลายกว่าทางโรงเรียนหมอนทองวิทยานะครับจังใดก็เอาใจซอยนะครับทั้งสองทีมเป็นกำลังแรงเชียร์และแรงใจให้กับทั้งสองทีมนะครับโรงเรียน หมอนทองวิทยากับอบจ.จังหวัดชัยนาท 16:15 น.นะครับพี่น้องอย่าลืม ส่งกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองทีมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องมาเว้าสู่กันฟังซื่อๆครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ